วันเปิดห้องของนายหน้าค่ะ ที่เวลาเขาพูดกันว่าวันนี้มีเปิดห้องให้ลูกค้า วันนี้พาลูกค้าไปเปิดห้อง นั่นก็คือวันที่เราพาลูกค้าไปดูห้องจริงนั่นเองค่ะ ในเมื่อเราเป็นนายหน้ารุ่นใหม่เราก็ทำการตลาดออนไลน์เนาะพอลูกค้าเห็นห้องจากช่องทางออนไลน์ของเราแล้วเนี่ยค่ะ เราก็พาลูกค้ามาดูห้องจริงได้เลยนะคะ ก็อธิบายให้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกนะคะว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะ ภายในห้อง ห้องเป็นแบบไหน มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็โครงการมีส่วนกลางอะไรบ้างนะคะ ก็พาลูกค้าไปเดินทัวร์โครงการให้ครบเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้า จะได้ทราบนะคะว่าเมื่อเข้ามาอยู่โครงการนี้แล้วเนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้างนะคะอย่างโครงการนี้ก็มีห้องหนังสือ มีมุมอ่านหนังสือ ห้องประชุมนะคะ มีเครื่องถ่ายเอกสารเนาะอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ ก็พาไปดูให้ครบนะคะ ลูกค้าเขาจะได้ทราบว่าเมื่อเขามาอยู่ที่นี่แล้วเขาจะได้รับอะไรบ้างนะคะ